อันนี้ผมพาท่านเพื่อนๆสมาชิกนะครับมาชมกันว่า ตะกี้ภรรยาผมไป ตลาด ช่วงเที่ยงเนาะ ก็ตลาดใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ และได้ผลไม้มาสองอย่างครับ น่ารับประทานแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ น่ารับประทานแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ นี่คือ นี่อะไร
เอ่อ
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
ชมพู่ ชมพู่เพชร
ชมพู่เพชรเดี๋ยวเรามาชิมชมพู่ เพชรนะครับลูกใหญ่มากเลย big big เลย
Big size
big size เลยนะครับแน่น่ารับประทานมากเลยโลเท่าไหร่ชมพู่เนี่ย
สี่สิบบาท
สี่สิบบา
แต่ว่า
ทอุ้ยเม็ดไม่มีด้วยอ่ะ
แมงเมาไม่มีไม่มีเม็ด
เออหอมอ่ะนะ ปอกมาแล้วมันหอมอ่ะ เออนี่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  ลูกหนึ่งโลละสิบสิบบาทโลละสี่สิบบาทชมพู่เพชร อ่ะใส่ใส่จาน โอ้ย น่ากินอ่ะ หอมเนี่ยเม็ดนิดเดียว เนาะ
ไม่มีเม็ด
ไม่มีเม็ดอ๋อนี่ เออแมงวันบินมาแล้วอ่ะแสดงว่าอร่อยจริง <laughs> นี่นะอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งครับ ลองดูนะครับว่ารสชาติเป็นไง เสียงกรอบมาเลย
หวานเหมือนน้ำตาล
อ่า หวานเหมือนน้ำตาลเลยเหรอ
หอมด้วย หวานเหมือนน้ำตาลทราย
เออ กรอบกรอบเลยนะ ลูกนึงมันลูกใหญ่มากเลยนะ
หอมมาก
โลเท่าไหร่นะ สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
โหน่ากินอ่ะลูกใหญ่ขนาดเนี้ย
มันลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่มาก
เออ
ก็
อืม
เข้าไปถึงกำแพงกินได้
สี่บาทโอเคนะช่วยกันนะฮะ เราพอมีแล้วก็ช่วยกันไม่ได้มีมากแต่ว่า ช่วยกันนะช่วยกันซื้อ ช่วยกันยิ้มให้กันก็ยังดีนะช่วงนี้นะ อืมนะชิ้นแบบโห ลูกหนึ่งอิ่มอ่ะ นี่ เป็นไงรสชาติหวานไหม
หวาน
หวานหวานทุกชิ้นใช่ไหม
หวานลูกชิ้นเลย
เออ
หวานกรอบ
แล้วไม่ไม่มีด้วยนะ
ไม่มีเม็ด
เออ อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ลูกชอบไหมไง ตัวเล็กชอบผลไม้นะ เออ ทำเลย